วีระเทพ ป้อมพันธ์หัวใจสำคัญของช้างศึกซีเกมทวงเหรียญทองที่เวียดนามแฟนบอลเหงียนแห่ซื้อตั๋วชมซีเกมแน่นขณะโค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้นลุ้นได้คุมทีมน้องใหม่ไทยลีกฤดูกาลหน้าทั้งหมดอยู่ในคุยแป๊บเรื่องบอล อี พี นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับทีมชาติไทยชุดซีเกมนะครับเตรียมลงฝึกซ้อมครั้งสุดท้ายในช่วงเย็นของวันนี้นะครับก่อนที่จะเดินทางไปยังประเทศเวียดนามเพื่อทวงเหรียญทองซีเกมครั้งที่สามสิบเอ็ดในวันที่สี่พฤษภาคมนี้นะครับโปรแกรมนัดแรกเจอมาเลเซียย้ำกันอีกทีเจ็ดพฤษภาครับโดยทีมชาติไทยนะครับความเคลื่อนไหวล่าสุดก็ได้เตรียมเรียกตัวเมธีสารคำครับกองหน้าจากพีทีประจวบ เอฟ ซี เข้ามาแทนธีรพัฒน์เลาหบุตรกองหลังจากอยุธยายูไนเต็ดที่ได้รับการประเมินแล้วนะครับว่ามีอาการบาดเจ็บรบกวนโดยเมธีก็ทำผลงานใช้ได้เลยนะครับกับพีทีประจวบในฤดูกาลนี้แล้วก็กำลังพาทีมดิ้นรนหนีการตกชั้นอยู่นะครับอย่างไรก็ตามครับเมื่อเรียกกองหน้าไปแทนกองหลังก็นั่นจะทำให้กองหน้าของไทยมีห้าคนนะครับนอกจากทางเมธีแล้วก็จะเป็นจักริดพาลพลกรวิทยสาพาติกกุสตาฟสันและก็ทรีศักดิ์เผยพิมายนะครับส่วนกองหลังก็จะเหลือห้าคนคือโจนาธานเข็มดีอนุศักดิ์ใจเพชรชตพัฒน์บัวพันธ์จตุรพัฒน์สัตธรรมครับแล้วก็นาคินวิเศษชาตินะครับโดยสองคนหลังนี่เป็นแบ็กซ้ายแล้วก็แบ็กขวาก็จะทำให้แบ็กซ้ายของทีมชาติไทยก็จะเหลือเพียงแค่จตุรพัฒน์สัตธรรมคนเดียวนะครับแต่ในกรณีฉุกเฉินก็สามารถโยกเอาอิลิฟานดอเลาะถอยลงมาเป็นแบ็กซ้ายได้เช่นเดียวกันนะครับส่วนแบ็กขวาก็จะมีตัวเลือกที่สามารถเล่นได้นั่นก็คือทางนรากรนุ่มจันทร์สกุลนั่นเองนะครับส่วนเมธีสารคำนะครับนอกจากจะเติมเต็มทางแนวรุกแล้วนะครับเมธีก็สามารถขยับมาเล่นเป็นแบ็คขวาได้ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นแผนของมาโน่โพกิ้งแต่อย่างไรก็ตามครับหากจะเดาใจมาโน่โพกิ้งในการจัดทัพลุยศึกซีเกมโดยเฉพาะแผงผังสิบเอ็ดตัวจริงเชื่อว่ามาโน่โพกิ้งก็คงยึดระบบเดิมนะครับนั่นก็คือ สี่ สอง สาม หนึ่ง คงเน้นเกมลุกบุกแหลกตามสไตล์มาโน่แหละครับเพราะว่าเขาเองก็ใช้ระบบนี้นะครับพาทีมชาติไทยชุดใหญ่คว้าแชมป์เอเอฟซูซูกิครับมาแล้วนะครับโดยทัวร์นาเมนต์นั้นยิงไปถึงสิบแปดประตูเลยทีเดียวนะครับซึ่งหัวใจสำคัญของทีมซีเกมชุดนี้นะครับผมขอยกให้เจ้าเตอร์วีระเทพ ป้อมพันธ์ครับกองกลางเชิงสูงของเมืองทองยูไนเต็ดนะครับจุดเด่นของวีระเทพอย่างที่ทุกคนทราบดีนะครับเทคนิคสูงอยู่แล้วครับตามแบบฉบับของอดีตนักฟุตซอลนะครับมีการครองบอลที่เหนียวแน่นจ่ายบอลแนวลึกแม่นเลยนะครับแล้วก็มีทีเด็ดเรื่องการเล่นลูกตั้งเตะที่ค่อนข้างแม่นยำเลยทีเดียวนะครับนอกจากนี้ก็อ่านเกมได้อย่างเฉียบขาดแล้วก็เล่นได้หลากหลายตำแหน่งทั้งกองหลังและกองกลางนักฟุตซอลเนี่ยเล่นได้หมดนะครับกองหน้า ปีกกองกลางหรือกองหลังครับเพราะว่าระบบการเล่นมันวนกันอยู่แล้วนะครับเบสิกแน่นแล้วก็ความเข้าใจเกมของเตอร์มีสูงนะครับว่าสามารถเล่นได้ทุกตำแหน่งโดยเฉพาะกองหลังเนี่ยมาโน่เคยชิมลางให้ไปเล่นแล้วนะครับในศึกบอล เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิครับกองหลังเนี่ยปัจจุบันเนี่ยนอกจากการป้องกันเนี่ยมันไม่ได้มีแค่นั้นนะครับฟุตบอลสมัยใหม่กองหลังเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่เซตเกมบุกขึ้นมานะครับเป็นคนบิวอัพเกมคุมจังหวะเกมนะครับซึ่งมาโน่โพกิ้งน่าจะใช้ความสามารถของวีระเทพป้อมพันธ์ที่หลากหลายเนี่ยไปคอยคุมจังหวะเกมแล้วก็ใช้ประโยชน์ของวีระเทพเนี่ยให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนอกจากการคุมแดนกลางนะครับขณะที่แดนกลางไม่ต้องห่วงครับมีตัวเลือกเยอะมากครับวีระเทพแม้จะถูกโยกไปเล่นเป็นกองหลังนะครับแต่ว่ากองกลางคนอื่นวรชิตอิลิฟานดอเลาะวิลเลียมไวเชอร์ก็สามารถเล่นทดแทนกันได้หมดเลยนะครับก็ถือว่ามีตัวเลือกที่ค่อนข้างหลากหลายนะครับนั่นจะทำให้การทวงเหรียญทองซีเกมครั้งนี้ครับวีระเทพป้อมพันธ์จะเป็นคนสำคัญในแท็กติกมาโน่โพกิ้งหากวีระเทพองค์ลงนะครับแล้วก็ลงเล่น ครบทุกเกมเนี่ยเชื่อว่าเกมของทีมจะไหลลื่นอย่างแน่นอนนะครับย้ำกันอีกทีครับทีมชาติไทยอยู่กลุ่ม บี ร่วมกับมาเลเซียนะครับกัมพูชาสปป.ลาวสิงคโปร์โดยนัดแรกนะครับไทยจะลงสนามในวันที่เจ็ดพฤษภาคมครับเวลาหนึ่งทุ่มตรงจะมีการถ่ายทอดสดทาง พี พี ที วี เอช ดี ครับให้กำลังใจทีมชาติไทยทวงเหรียญทองกลับมาให้ได้นะครับส่วนทางเจ้าภาพนะครับเวียดนามเขาก็มีการเปิดขายตั๋วเข้าชมเกมของซีเกมแล้วนะครับวันแรกเนี่ยก็ได้รับความสนใจอย่างล้นหลามนะครับทั้งทางออนไลน์แล้วก็การไปซื้อหน้าสนามนะครับซึ่งตั๋วเข้าชมเกมทีมชาติเวียดนามเนี่ยสาย เอ นะครับขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณ สองแสน ดองหรือประมาณ สองร้อยเก้าสิบห้า บาทนะครับแพงสุดเนี่ยประมาณ ห้าแสน ดองนะครับอยู่ประมาณ เจ็ดร้อยสี่สิบ บาทนั่นเองนะครับก็ทำให้แฟนฟุตบอลเวียดนามที่บ้าฟุตบอลอยู่แล้วนะครับก็ไปซื้อตั๋วเข้าชมเกมของพวกเขาลงสนามนะครับกลุ่ม เอ ซึ่งกว่าไทยจะเจอกับเวียดนามเนี่ยก็รอรอบลึกๆนั่นแหละครับบรรยากาศมันถึงจะคึกคักนะครับก็ถือว่าเป็นบรรยากาศนะครับก่อนศึกซีเกมที่เรียกได้ว่าหลายสายตานะครับก็คงจับจ้องมาที่เกมฟุตบอลนี่แหละครับส่วนทีมชาติไทยจะได้เจอเวียดนามตามฝันหรือว่าเป็น Dream Match หรือเปล่าเนี่ยก็ต้องลุ้นกันอีกทีนะครับเดี๋ยวเราไปดูข่าวของวงการฟุตบอลไทยกันบ้างนะครับผมหยิบยกเรื่องของโค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้นมาพูดคุยแล้วกันนะครับโดยโค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้นเนี่ยกุนซือของนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี นะครับต้องบอกว่าตอนนี้เป็นอดีตเพราะว่ามีการแยกทางกันในช่วงปลายฤดูกาลที่ผ่านมาแล้วก็นครราชสีมาก็ใช้ควินแบ็กเวลนะครับกุนซือเลือดผู้ดีเข้ามาคุมทีมแล้วก็พาทีมรอดตกชั้นก็ตอนนี้โค้ชโจก็กำลังว่างงานนะครับแต่ว่างงานเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นคนว่างงานที่เนื้อหอมมากๆเพราะว่ามีหลายสโมสรให้ความสนใจ ดึงตัวโค้ชโจไปคุมทีมนะครับแม้ว่าโค้ชโจเนี่ยจะไม่ได้การันตีเรื่องพาทีมคว้าแชมป์มาก่อนนะครับแต่ว่าแนวทางการทำทีม passion อะไรต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างที่ชัดเจนนะครับเขาเป็นคนที่มี character แล้วก็ฝีมือเนี่ยไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับซึ่งทำให้เนี่ยมีหลายสโมสรเข้ามาติดต่อดิวโค้ชโจไปคุมทีมในฤดูกาลหน้านะครับซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่าต้องรอการตัดสินใจนะครับว่าตัวตนเองเนี่ยจะพอใจกับข้อเสนอไหนแล้วก็แนวทางการทำทีมของแต่ละทีมที่ยื่นข้อเสนอมาให้เนี่ยมันจะเข้ากับตัวเขาหรือเปล่านะครับซึ่งที่สนใจก็คือตอนนี้มีอยู่ สองถึงสาม ทีมนะครับแล้วก็มีทีมที่เลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นในฟุตบอลรีโวไทยลีกฤดูกาลหน้าติดต่อไปด้วยนะครับซึ่งเมื่อมองจากสิ่งที่โค้ชโจได้ออกมาเปิดเผยเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะไปเข้ากับทางลำพูนวอริเออร์นะครับลำพูนวอริเออร์เนี่ยคว้าแชมป์ฟุตบอล เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แชมเปี้ยนชิพหรือไทยลีกสองฤดูกาลล่าสุดแล้วก็มีการที่จะยืนยันอย่างไม่เป็นทางการนะครับแต่ว่ามีข่าวหลุดออกมาว่าทางสโมสรลำพูนวอริเออร์จะไม่ต่อสัญญากับวันเดอร์แลนด์นะครับกุนซือเลือดแซมบ้าที่พาทีมเลื่อนชั้นซึ่งเมื่อมีข่าวนี้ออกไปแล้วก็บทสัมภาษณ์ที่โค้ชโจออกมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะคลิกกับข้อมูลที่ค่อนข้างที่จะตรงกันนะครับแต่ว่าโค้ชโจเขาก็มีการดอกจันไว้นะครับว่าเป็นการพูดคุยเฉยๆนะครับยังไม่มีการตอบตกลงหรือว่าคุยแนวทางกันอย่างละเอียดนะครับก็คงมองค่อนข้างที่จะลึกซึ้งนะครับเพราะว่าโค้ชโจเองก็มีประสบการณ์คุมทีมแล้วก็เขามี passion แล้วก็เขามีแนวทางที่ชัดเจนว่าการคุมทีมของเขาเนี่ยค่อนข้างที่ต้องได้รับอิสระแล้วก็การทำทีมของเขาเนี่ยมันค่อนข้างที่ใช้เวลานานในการสร้างทีมแล้วก็วางรากฐานให้กับทีมเขาไม่ได้ทำทีมแค่ผ่านไปวันๆนะครับส่วนการทำทีมของเขาเนี่ยเขาต้องการที่จะวางรากฐานของทีมพาทีมทำรากฐานให้แข็งแกร่งแล้วก็พัฒนาทีมไปข้างหน้าให้ดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนะครับซึ่งตรงเนี้ยก็ต้องรอดูนะครับว่าโจทย์ของโค้ชโจจะไปคลิกกับสโมสรไหนและสโมสรที่ยื่นข้อเสนอมาจะโอเคกับเงื่อนไขที่โค้ชโจยื่นให้หรือเปล่านะครับก็ต้องรอนะครับติดตามกันต่อไปว่าดีลนี้จะเกิดขึ้นหรือเปล่าระหว่างโค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้นกับลำพูนวอริเออร์นะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของฟุตบอลไทยนะครับที่เราหยิบยกมาพูดคุยกันวันนี้นะครับหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ตัวผมด้วยนะครับ